อ่ะห้าปีเซวาเป็นยังไงบ้าง
พรีเซนเตอร์ด้วย
ในฐานะพรี
ค่ะ
เราอยู่โดยตลอดเวลามองตรงกัน
เซนเตอร์
ก็คิมนะคะในฐานะพรีเซนเตอร์ของ Sewa Age White Serum ค่ะ อันนี้เข้าปีที่ สาม แล้วค่ะ
เออ
ซึ่งเราอะรู้สึกภูมิใจมากค่ะ เพราะว่ามันเป็นแบรนด์ที่เราใช้เองจริง แล้วก็เอ่อชอบตรงที่แบบ คือเราไม่แพ้อะคือคิมเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นอะเวลาจะเลือกแบรนด์หนึ่งเนี่ย เราก็กลัวแล้ว แล้วถ้าสมมติเรามาเป็นพรีเซนเตอร์เราก็กลัวว่าเราจะพูดได้แบบไม่เต็มปากอะว่าสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่แบบดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ารู้สึกดีใจมากที่เซวาคือมันใช้ดีจริงๆด้วยค่ะ แล้วก็เอ่อก็เนี่ยแหละค่ะ พอมาถึงวันนี้ก็ดีใจกับพี่บุญด้วยนะคะ แล้วก็พี่ปุ๊กด้วยค่ะ ที่แบบเข้าสู่ปีที่ห้าแล้ว นั่นก็เป็นการแบบพิสูจน์แล้วค่ะว่าแบรนด์เขาดีจริง
เราก็สามารถเป็นพรีเซนเตอร์ต่อไปได้เรื่อยๆ
ๆเรื่อยๆได้เลยค่ะ
อยู่ใน YouTube แล้วอยู่ใน YouTube แล้ว
รู้ละ
เออ
อ่ะโอเคอ่ะถามหนึ่ง
ค่ะ
ถามเรื่องถามเรื่องไอ้ที่ก่อน
มาจากโรงพยาบาลครับ
ทำอาหารก่อนไหม
อ่ะได้
มาทำอาหาร
ไปทำอาหารกับพี่หมากที่ไปไลฟ์คู่กันแล้วยืนเถียงกันว่าใครทำอาหารไม่เป็นกันสักคู่อะ
เออ
อะไร
เรื่องทำอาหาร
ในในไลฟ์สดอะที่เถียงกันไปเถียงกันมาว่าใครจะทำอาหารอะไรกันอะ
อ๋อ ค่ะ
ยังไงคะ
อะฮะ
ดูการเข้าครัว
จริงๆจริงๆจริงๆได้เข้าครัวฝึกซ้อมมันแค่ไหนทั้งคู่เลย
จริงๆเราก็ คือถ้าเวลาว่างอะเราก็ทำอาหารให้ให้ทานกันแบบเรื่อยๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะทำแบบอาหารเบาๆอะไรอย่างงี้แต่ว่าที่เถียงกันส่วนใหญ่แล้วก็ตีกันเป็นประจำอะมันคือพี่หมากอะคือจะชอบหิวก่อนที่อาหารจะเสร็จ
อ่า
อ๋อ
แล้วเราอะคือแบบละเมียดละไมอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากให้ใช้เวลาตุ๋นนานกว่านี้ทอดนานกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาจะแบบเมื่อไหร่จะเสร็จเลยจะกินเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ตกลงกันไหมคะว่าสมมติว่าถ้าแต่งงานไปใครจะเป็นพ่อบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็พี่หมากก็อยากเรียนทำอาหารคิมก็อยากเรียนทำอาหารเหมือนกันนะคะก็คิดว่าปีหน้าว่าจะลงคอร์ส
อืม
ด้วยกัน
จับไปคู่เลย
อาจจะไม่ได้ด้วยกันค่ะ <laughs> แยกกันไปว่าคิมอยากทำขนมด้วยค่ะ
แล้วจริงๆ skill ใครน่าจะเหมาะสมกับการเข้าครัวสุด
คิมว่าคิมค่ะพี่หมากควรทำแบบนอกบ้าน
โอ้ หมายถึง
เป็นแบบเป็นแคมปิ้งเป็นอะไรอย่าง
นอกบ้านคือ แคมปิ้ง
แคมปิ้งแบบว่า
เงี้ย
อ๋อ
ย่างเนื้อ
เออ
ทำพิซซ่าอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าอย่างเวลาเขาโมโหหิวเรา entertain เขายังไงบอกรอแป๊บนึง
แล้วก็แบบเอานี่ไงเราก็ซื้อผลไม้มาให้กินรองท้องก่อน
<laughs>
นางก็ไม่กินนะเราจะกินเดี๋ยวนี้
เออ เราก็สู้เขาเหมือนกัน
โซ
เออเออเออ
มันจะไม่อร่อยไง
เออแต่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 เขาบอกแล้วว่าขอหน้าที่เขาคือพ่อบ้านเลยขอได้
เออ
เหรอคะ
ดูดฝุ่นล้างจานอะไรอย่างงี้ขอเป็นหน้าที่เขาเลย
คือ อะไรก็ได้คิมทำได้หมดยกเว้นล้างจาน
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
คิมไม่ชอบล้าง
ทำไมถึงไหม
ก็ยังยืนยันว่าจะไม่ล้างจาน
จาน ยืนยันว่าจะไม่ล้าง
เออ
แล้วตกลงกับพี่หมากหรือยังว่าเออคิมไม่ล้างนะบอกไปแล้ว
เขารู้อะค่ะเขารู้ว่าตอนนี้คือแบบเวลา เขาไม่กลับบ้านสามวันอย่างเงี้ยแล้วเขามาเห็นจานก็
อ่า
เขาก็ไม่ล้าง
อยู่อย่างนั้น
จริงเหรอ
เลย
สามวัน
เราเคยคิดเครื่องเครื่องล้างจานมะเครื่องล้างจานเคย
ซื้อเครื่องซื้อเครื่องไหมซื้อเครื่อง
เดี๋ยวนี้มันมีเครื่องนะ
จะคิดว่าจะซื้อมะ
ไม่เพราะว่าเราอะถ้าเรามีเครื่องล้างจานเราก็ต้องเอาขยะออกก่อนอยู่แล้ว
หนู
เออ
อยู่ดีเพราะฉะนั้นมือเราจะต้องสกปรกกับเศษอาหารอยู่ดี
อ่าใส่ถุงมือไหมลูก
ใส่ถุงมือลูก
ไม่ได้อะ
จริงๆอันนี้คือยืนหนึ่งเลยว่าไม่ล้างจานแน่นอน
ไม่ล้าง
คือเป็นคนไม่ล้างจานมาตั้งแต่เด็กแล้วด้วยหรือเปล่าหรือยังไง
ด้วยค่ะ
อ่า
เออ
คือกับพี่น้องทุกคนจะรู้ว่าคิมไม่ล้างจานแต่คิมมาดูดฝุ่นกวาดบ้านถูบ้าน
เออ
ยังอื่น
ได้หมด
อ่
ได้หมด
ได้หมดเลยอะค่ะ
า
มันมันเคยมีปัญหาไหมคิมเรื่องเรื่องการล้างจานว่าเอ๊ะทำไมถึงแบบไม่
หรือเรามีปมอะไรบ้าง
เขาเป็นเขาก็บ่นอยู่เหมือนกันค่ะแต่ก็ต้องทำ
เออ
ก็
เออ
ไม่หรือหรือเรามี
บ่นไปด้วยล้างไปด้วย
หรือเรามีปมกับการล้างจานหรือยังไงไหม
ผม
มันไม่น่าจะเป็นเรียกว่าปมได้หรอ <laughs> พูดจะแบบเศร้าอ่ะ
ประสบการณ์ที่ไม่ดี ประสบการณ์ที่ไม่ดี
พี่ใช้คำผิดขอโทษเออมีมีเหตุการณ์ที่รู้สึกว่าเออเราไม่อยากทำอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่หรอกมันเป็นแค่เราเราอีเศษอาหารแค่นั้น
อ่า อ่ะแต่พักเนี้ยตั้งแต่เขาขอเราแต่งงานอ่ะเขาถอดเสื้อบ่อยบ่อย
สอนเก่ง
เออเก่งจัง
เห็นใช่ไหม
เออเนาะ
ใช่ไหมรู้สึกมารู้สึกมา
ก็รู้สึก
เออแล้ว complain ไปหรือ
เออ
เรามีแจ้งให้เขาทราบไหม
เปล่า
ไม่ได้แจ้งค่ะก็ก็
เออ
คือเขาก็ทำงานหนักมากอะกว่าจะได้หุ่นนี้มา
เออ เออ
คือเขาก็ออกกำลังกายค่อนข้างที่จะหนักมากค่ะก็เลยรู้สึกแบบโอเคเขาก็คงภูมิใจในหุ่น
เออ อ๋อมีบอกมีบอกไหมว่าฉันดูอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
พี่ถามแบบพี่ถามแบบชาว
ไม่
เคยเคยแซวไหมว่าเราดื่มกาแฟทำไมต้องเซ็กซี่ขนาดนี้อะไร
<laughs> ก็ไม่แต่ว่าเพื่อนๆก็จะแซวมาบอกว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้แบบเยอะนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
แต่ว่าเรียกว่าไม่ได้ห้ามใช่ไหมที่เขาจะโชว์
จริงๆเรา ไม่ได้ห้ามหรือห่วง
ไม่ได้ห้าม
ห่วงมะ
ไม่ห้ามแต่ห่วง
ไม่ห่วงค่ะ
ไม่ห่วง
ไม่ห่วงจริงหรอ
เออ
แค่ให้คนดูได้
อ๋อ
แต่ได้ข่าวว่าเราไปเฝ้าเขาบ่อยมากเลยนะที่กองละคร
ที่กองละครพี่ย่าพี่ย่าบอกว่า
โอ้ยาย่าบอก
ไปที่กองบ่อยแต่ไม่รู้ว่ามาหาย่าหรือมาหาพี่หมาก
ยาย่าบอก
ไปครั้งเดียว
อะไรจะมาเราจะ
ไปครั้งเดียวแย่เวอร์อีกแล้ว
เออ
เออเออ
เออ
ไปครั้งเดียวเลยตอนนั้นคือเราไปดูกระเบื้องเอ้ยใช่เราไปดูหินอ่อน
เออ อ่า อ่า
อ๋อ
ที่เขาใหญ่พอด
เอีอ
ก็เลยแวะไป
ทางผ่าน
ทางผ่านก็เลยแวะเข้าไปซื้อน้ำส้มให้เพื่อนก็แบบไม่ดูความดีความชอบของเพื่อนเลย
เอาเพื่อไม่โฟกัสน้ำส้มที่ซื้อ
ตั้ง
ไม่ซื้อไม่โฟกัสเลยเราซื้อน้ำส้มไปให้
ตั้งใจไปหาใครตั้งใจไปหาใคร
ไปหาย่า
อ้าว
เออแล้วซีนซีนในวันนั้นมันมีซีนถอดเสื้อหรืออะไรไงไหม
ไม่มีค่ะไม่มี
อ่า อยู่นานแค่ไหนเขาถึงบอกเขาถึงมาเมาส์เราว่าเราอยู่เราไปเฝ้า
เออเราไปเฝ้า
ย่าก็มาหาคิมที่กองเหมือนกันนะ
เออ
เอา feel ละหนึ่ง
แล้วเขาซื้ออะไรมาฝากเรามะ
ไม่มีมามาแต่ตัวแล้วก็มาแบบเดินผ่านคิมไปเลย
เออ เออ
ไปหาพี่แบร์เลย
เออ
ยาย่าบอกว่าย่าบอกว่าย่าเรียกชื่อพี่หมากเป็นพี่แบร์แล้วแล้วณเดชน์ก็บอกว่าคิมก็เรียกชื่อณเดชน์เป็นพี่หมากเหมือนกัน
ชอบ เออ
จริงเหรอ
จริงหรือเปล่าจริงไหม
วันนั้นมันง่วงอ่ะ
สรุปเรื่องจริง
หลายคิว
สรุปเรื่องจริงนะ
มันง่วงมันห้าทุ่มแล้วอ่ะก็
อ่ะ
เออ
เลยแบบ
เลยเรียกไปว่า
แค่นี้ ไอ้ไม่ใช่พี่หมาพี่หมา
พี่มาร์ค
พี่หมากพี่หมากแต่พี่แบร์ทำหน้าแทำหน้ายังไงหันไหม
พี่หมาเออ แบบ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่หมาก
เออ
เดี๋ยวได้กลับบ้านแล้วเดี๋ยวได้กลับบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เรียกบ่อยไหมคะเผื่อเรียกผิดบ่อยไหมคะ
ครั้งเดียว
แต่ว่าล้อยัน ยาวเลยนะ
ไม่ได้เลยกับสองคนเนี้ย
โอเค
อ่ะโอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
อ่ะคิม insert ก่อน